อันนี้เป็นต้นหงอนไก่นะคะต้นหงอนไก่ที่สมัยตอนเด็กๆเนี่ย ก็จะเห็นแบบนี้เต็มไปหมดเลย จะเป็นต้นที่ โบราณโบราณเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาอย่างนี้นะคะ ต้นเขาจะสูงสูงบางทีสูงเลยหัวด้วยนะ แล้วเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดแก่จะเป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็จะร่วงแล้วก็โรย เนี่ยค่ะ บ้านใครไม่มีก็เอาไปปลูกนะ ไปโรยๆมันก็ขึ้นแล้วนะคะ แต่หลังๆเนี่ยขึ้นยากน่าดูเลย เพิ่งมีเห็น สมัยก่อนเห็นมีอยู่ แล้วก็หายไปแล้วก็รอดอยู่ต้นนี้ต้นเดียว เนี่ยค่ะ ตอนเด็กๆชอบเอามาเล่นกันนะ ตามจริงเขาก็มีความสวยงามของเขาอีกแบบนึงนะ ขึ้นตามธรรมชาติก็สวยดีนะ เหมือนเราไปต่างประเทศอะไปบ้านเมืองเขาเราก็เห็นดอกไม้แปลกๆ ต้นไม้แปลกๆ เราก็มันแปลกเนาะ แต่ว่าเราอาจจะคิดว่า เออ มันอาจจะเป็นหญ้าต้นหญ้าวัชพืชอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันก็คือต้นหงอนไก่นะคะ แต่ใบมันก็แปลกๆเนาะ อย่างเงี้ย แต่มันก็สวยไปอีกแบบนะคะ ชอบมาปักแจกัน เอาไปโรงเรียนแล้วปักแจกัน ปักใส่ขวดอะค่ะ ขวดเครื่องดื่ม ชูกำลังแล้วไว้ที่โต๊ะ นักเรียนห้องตัวเองหรือไม่ก็ไว้ตรง ที่วางกับข้าวประจำตำแหน่ง แล้วก็วาง แล้วก็เสียบอย่างเงี้ยนะคะ เด็ดไปแล้วก็เสียบ อย่างเงี้ย แล้วก็ปักปักมันก็สวยไปอีกอย่างนะ ดูสิ ของไทยก็สวยนะ ไม่ใช่ไม่สวย พันธุ์พื้นบ้านนี่ก็สวยนะ เดี๋ยวลองเด็ดไปปลูกดีกว่า ความจริงอะไปโรยไว้ก็ได้นะ แต่เราจะลองเพาะดู ดูดิค่ะ อืม